ไอ้ผมเมื่อกี้เรื่องสัมภาษณ์ไอ้สัมภาษณ์กันมาจากทางไหนครับ
มาจากอันบ้านนกปิงครับ
ซื้อว่าจะไหนครับ
ลำพูมน้อยครับ
พ่อใหญ่ลังพูกันหน่อยมาจากบ้านน้องปิง
ครับ
มาครับพี่เป็นผู้ใดเนาะ
ที่ได้บ่ล่ะข่อยข่อยลืมแว่นอยู่มื้อนี่
ไม่ได้ใส่แว่นดอกยังซัดบ่
แนวเล่งอะนะ
โอ้
อืมบ่เขาก็เฮาละมื้อนี้ขึ้นมา
เอารายงานตัวดู
อ้าวผมจากสารคามครับ สาธุสาธุ
สาธุจากสารคามนะครับอืมเดี๋ยววันนี้จะได้ร้องคนนึงเออ สาธุมาเอาลูกมาท่านอาอ่าอาจารย์ตำรงวิซ่านะครับ อืม
บ่
อ่ากติกาคือที่นำมาที่คนที่สามเนี่ย
เออ
คนแรกคนสองทัดได้กับมานับอ่าถือว่าล่อง
มาที่สามขึ้นไป โอเค
เดี๋ยวมาเอาเลยเยอะโอ้
นั่นเดี๋ยวลองเพลงนอนอยู่แล้วเนี่ย
อ่ะ
ตัวเจียงตัวกันว่าได้เหรอ
เอาพร้อมหนึ่งสองไปเอาละครับพี่น้องครับเออมวยคู่เอกไงครับโอ้มวยผันผันไงครับโอ้
หนึ่ง
เออตะวันออกให้แข็งแรงเลยว่ะ
โอ้
รักษา
เอาแม่มาดิ
เอาเลย
เอ้ยเอาละครับมาเนี่ยเอาละครับดูนี่เนี่ยคุยเอกกันแท้ๆเลยคนนี้เนี่ย
ทีนี้
ฝีมือเดี๋ยวไว้
เออ
เฮ้ยเพิ่นบ่ได้ตีสูงได้มวย
อันนั้นรอรอทวงได้ไหม
เออ มวยแท้เลยมวยแท้เลยเออเออ
ตีลังการอทวงได้เห็นบ่ ตีลังการอทวงได้เลยไหม
เอาเอา
รอดใต้ข้างเลยก้อนเขา
เอา อ่าลองได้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 เอาตันเอ้ยลองได้ลองได้อ่า เว้าคือจะได้เอาเอาละครับ
เขาจะได้เข้าวะ
นาทีระทึกใจแล้วครับเอา
เขาจะได้เข้าวะมึงเนี่ย
มา
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาจะได้เข้าวะเอาอีดีที่บ้านเนี่ย
เอา เออไปต่อยกันเอาเออเอาโอ้คนใจลังโอ้ของแท้มาคนใจลังเอาสับเฮ้ยเอาสามพันแล้วสามพันแล้ว
เฮ้ย คนมัดเขาว่าดีน่าเนี่ย
เอาเอ้ยเอาละครับ
มัดเขาว่าดีเนี่ยมันหลวมเนี่ย
เออเอาเอาเออเออเออเอามา
ไปพวกไปกูหน่อยเว้ย
เออเสียงข้างเขาตุบตุบเลยนะ
ดังมากดังมาก
เออ เอา
เอาแม่เจ้า เขาต่อเจ้าออกไปเว้ย
เอาเอา
วันนี้ก็ว่าไปปะ
จ้างออกก็ได้แล้วร้อยหนึ่งนะ ผู้หนึ่งบ่ได้หยุดเด้อโคนี่ครับ
จ้างออกร้อยหนึ่งจ้างออกร้อยหนึ่ง
ขันยอมแพ้นี่คือหน่อยนึงนะเสียหน่อยนึงแล้วก็ยอมแพ้
เอาเอาเอาให้ชนะ
เออบ่ได้เกี่ยวกันเลย
เอาให้ชนะ
เออ
จังเลิกคู่นี่
เอ อ
จักมาแล้วห้องได้จักมาแล้ว
จักมันมันที่ที่
อีกคู่นะครับ
ฮะ
บัดใดเขาย่านเขาย่านบ่มีคนตีเขาซอยข่อยอยู่บัดใดเป็นจังซี่ตัวนี่แม่
หมอมันมีอยู่ มันมีอยู่ เอา
เอา
เจ็บนิดเดียวฮึบ
โอ้ยไว้ใจแท้
เออ
แง่งแต่ว่า
เออเอาละครับ มาที่หกแล้วครับมามาแล้วมาดีที่แล้วมาได้ตีเขาเออ
เอา
ที่แล้วแล้วพูด
ย่านอยู่
บ่บ่
ดิ
บ่ชนะบ่เศร้า
ย่านอยู่ ย่านอยู่
บ่บ่ชนะบ่ได้เลิกเด้อนี่คู่นี่
ย่านอยู่ย่านอยู่
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอท่านะครับเขาไปแลกกันอีกอยู่
กันจะยอมแพ้ต้องเสียร้อยหนึ่งแม่นบ่
เออขันยางออกก็จะยอมแพ้นี่คือเสียรอยหนึงเลยเอออ่าเฮ้ยเฮ้ยครับเออก็ยอมแพ้คือรอยหนึงนะครับ เสียรอยหนึงนะครับยอมแพ้นี่
คุณหน่อยจ้างยอมแพ้แท้ร้อยหนึ่ง
มีการยอมแพ้แล้วครับ โอ้ยอย่าเถอะเอาเอาเอาเออ
เขาเจ้าได้จักเขาเจ้าได้จักฝากฟอนมึงหนึ่งเขาเจ้า
เอาเอาเอาคุยกันแล้วครับ
เขาได้ตอน
คุยกันแล้วครับ
ว่าครู
เริ่มคุยกันแล้ว
เขาได้ตอนไหนแล้ว
ครูครูครูว่างัน
คู่แข่งกัน อ่าคู่แข่ง
ตีจักมัดว่าท่านว่า
เอ้ ยโอ้
ถามถามมาครูว่างันตีจักฟอนว่าท่านว่า
เออ
เอาให้ชนะเออ
เฮ้ย
เขาไปเฮ้ยตี
ลุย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 
ไม่ให้เจ้าได้เลย
เออเอออืม
การแข่งขันปาดเขาที่หน้าเขาตาลครับตำบล
เอาเอา ผมอ่านบอกแข่งในบ่พอผมอ่านไหม
คนสองหน่วยกับบ่เมียปานนี้พะนะ
เออ
คนสองหน่วยยัง.